สวัสดีนักเรียนระดับชั้นม สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่ เจ็ด นะ วิวัฒนาการของดนตรี ของนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง เอ่อ ในหน่วยนี้เนี่ยวิวัฒนาการของดนตรีเนี่ยมันจะมีทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลนะ วันนี้เราจะเรียนดนตรีไทยก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดสื่อวีดีทัศน์ให้นักเรียนดูหนึ่งเรื่อง นะ ให้นักเรียนดูสื่อวีดีทัศน์เรื่องนี้ให้จบ นะคะ เป็นสื่อวีดีทัศน์เรื่องวิวัฒนาการดนตรีไทยยุคสมัยต่างๆ เปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยนะลูก เริ่มต้นที่หน้า เจ็ดสิบสอง นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
วิวัฒนาการของดนตรีไทยในแต่ละยุคสมัย สมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยนับเป็นสมัยเริ่มต้นที่คนไทยรวมตัวกันเป็นชาติอย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของสุโขทัยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อพ่อขุนรามคำแหงได้ประดิษฐ์อักษรไทยและจารึกเรื่องราวต่างๆ ลงในหลักศิลาจารึก และจากศิลาจารึกนี้เองทำให้คนรุ่นหลังทราบว่า ชาวเมืองมีเครื่องเล่นสร้างความรื่นเริงบันเทิงใจ เพลงและเรื่องราวของดนตรีบางส่วนจึงปรากฏอยู่บนหลักศิลาจารึก เช่น ข้อความที่ว่า เสียงพาทย์ เสียงพิณ เสียงเลื่อน เสียงขับ แสดงให้เห็นว่า ในสมัยสุโขทัยมีการนำดนตรีมาใช้ในกิจกรรมต่างๆ ทั้งในราชสำนัก เครื่องดนตรีที่ปรากฏหลักฐานว่ามีการใช้กันในสมัยสุโขทัย เช่น บัณเดาะ แตรสัง แตรงอน แตรเขาควาย พิณเพี้ย กรับคู่ มโหระทึก ฆ้องวงใหญ่ กลองทัด กังสดาล ฉิ่ง ฉาบ เป็นต้น เพลงไทยที่ปรากฏขึ้นในสมัยนี้ได้แก่ เพลงเทพทอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เพลงสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยอยุธยา ดนตรีมีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน ทั้งนี้เพราะอยุธยาเป็นราชธานียาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี เชื่อกันว่าในสมัยอยุธยาดนตรีไทยน่าจะมีความเจริญมาก ทำให้ประชาชนนิยมเล่นดนตรีกันมากมาย แม้แต่ในเขตพระราชฐาน จนกระทั่งในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ต้องมีกฎมณเฑียรบาลกำหนดว่า ห้ามร้องเพลงเรือ เป่าขลุ่ย เป่าปี่ สีซอ ดีดกระจับปี่ ดีดจะเข้ ตีโทนทับ ในเขตพระราชฐาน เครื่องดนตรีในสมัยอยุธยาบางชนิดรับช่วงมาจากสมัยสุโขทัย แต่ได้มีการพัฒนาในการคิดสร้างเครื่องดนตรีขึ้นมาอีกหลายชิ้น จึงทำให้เครื่องดนตรีในสมัยนี้มีครบเกือบทุกประเภท เช่น กระจับปี่ จะเข้ พิณน้ำเต้า ซอสามสาย ซออู้ ซอด้วง ขลุ่ยเพียงออ กรับคู่ กรับเสภา ระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องชัย ฆ้องโหม่ง ฉิ่ง ฉาบ ตะโพน โทน รำมะนา กลองทัด ปี่นอก ปี่กลาง ปี่ใน แตรงอน แตรสัง เป็นต้น สมัยกรุงธนบุรี เนื่องจากในสมัยนี้เป็นช่วงระยะเวลาอันสั้นเพียงแค่ สิบห้า ปี และประกอบกับเป็นสมัยแห่งการก่อร่างสร้างเมืองและการป้องกันประเทศเสียโดยมาก วงดนตรีไทยในสมัยนี้จึงไม่ปรากฏหลักฐานไว้ว่าได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงขึ้น สันนิษฐานว่ายังคงเป็นลักษณะและรูปแบบของดนตรีไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเอง สมัยรัตนโกสินทร์ เป็นยุคสมัยของการก่อสร้างบ้านเมืองให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น อีกทั้งยังมีการส่งเสริมและฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของชาติในทุกแขนงให้เจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะดนตรีไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับช่วงเวลาในรัชกาลต่างๆ ดังนี้ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ดนตรีไทยในสมัยนี้ยังคงยึดถือรูปแบบและลักษณะมาจากสมัยอยุธยา แต่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์และวงมโหรี โดยมีการเพิ่มกลองทัดอีกหนึ่งลูกเข้าไปในวงปี่พาทย์ ส่วนวงมโหรีก็ได้เพิ่มระนาดเข้าไปอีกหนึ่งราง สมัยรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย องค์พระมหากษัตริย์ทรงสนพระทัยดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในทางดนตรีไทย ซึ่งได้มีซอคู่พระหัตถ์ชื่อว่า ซอสายฟ้าฟาด ทั้งพระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลงไทยขึ้นเพลงหนึ่ง เป็นเพลงที่ไพเราะและอมตะมาจนบัดนี้ นั่นก็คือเพลง บุหลันลอยเลื่อน สมัยรัชกาลที่สอง วงปี่พาทย์ได้นำไปใช้บรรเลงประกอบการขับเสภาเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีกลองชนิดหนึ่งเกิดขึ้น โดยดัดแปลงจากเปิงมางของมอญ ต่อมาเรียกกลองชนิดนี้ว่า กลองสองหน้า ใช้ตีกำกับจังหวะแทนเสียงตะโพนในวงปี่พาทย์ สมัยรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว วงปี่พาทย์ได้พัฒนาขึ้นเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่ เพราะได้มีการประดิษฐ์ระนาดทุ้มมาคู่กับระนาดเอก และประดิษฐ์ฆ้องวงเล็กมาคู่กับฆ้องวงใหญ่ รวมทั้งการนำเอาปี่นอกเข้ามาผสมในวงปี่พาทย์ด้วย สมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ ซึ่งเป็นแบบแผนของวงปี่พาทย์ที่ใช้มาจนปัจจุบัน ได้เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้ สืบเนื่องจากรัชกาลที่สี่ ได้ทรงสร้างระนาดทุ้มเหล็ก และระนาดเอกเหล็ก เพิ่มเข้าไปในวงปี่พาทย์เครื่องคู่ จึงทำให้วงปี่พาทย์เครื่องคู่มีวิวัฒนาการไปเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ สมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการปรับปรุงวงปี่พาทย์ขึ้นใหม่ชนิดหนึ่ง ซึ่งต่อมาเรียกว่า วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ โดยสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สำหรับใช้บรรเลงประกอบการแสดงละครดึกดำบรรพ์ ซึ่งเป็นละครที่เพิ่งปรับปรุงขึ้นในสมัยรัชกาลนี้เช่นกัน หลักการปรับปรุงของท่านก็โดยการตัดเครื่องดนตรีชนิดเสียงเล็กแหลมหรือดังเกินไปออก คงไว้แต่เครื่องดนตรีที่มีเสียงทุ้ม นุ่มนวล กับเพิ่มเครื่องดนตรีบางอย่างเข้ามาใหม่ สมัยรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยในด้านดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งยังทรงทำนุบำรุงและรักษาการดนตรีไทยอย่างมุ่งมั่นจริงจัง โดยพระองค์ทรงให้ตั้งกรมมหรสพขึ้นมา ได้มีการปรับปรุงวงปี่พาทย์ขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง โดยนำวงดนตรีของมอญมาผสมกับวงปี่พาทย์ของไทย ต่อมาเรียกวงดนตรีผสมนี้ว่า วงปี่พาทย์มอญ โดยหลวงประดิษฐ์ไพเราะ หรือสอนศิลปะบรรเลงเป็นผู้ปรับปรุงขึ้น สมัยรัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยทางด้านดนตรีไทยมาก เช่น พระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลงไทยที่ไพเราะไว้ถึงสามเพลง คือ เพลงโหมโรงขึ้นกระทบฝั่งสามชั้น เพลงเขมรลอยองค์ และเพลงราตรีประดับดาว ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนี้ ก็ยังได้มีวงดนตรีประจำวัง เช่น วงวังบุรพา วงวังบางขุนพรหม วงวังบางคอแหลม และวงวังปลายเนิน เป็นต้น สมัยรัชกาลที่ แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เป็นสมัยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สมัยนี้เป็นระยะที่ดนตรีไทยเข้าสู่สภาวะมืดมน เพราะรัฐบาลไม่ส่งเสริมดนตรีไทย และยังพยายามให้คนไทยหันไปเล่นดนตรีสากลแบบตะวันตก สมัยรัชกาลที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ดนตรีไทยมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง เนื่องจากพระองค์ทรงโปรดการดนตรีทุกประเภท พระองค์ยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงไทยไว้จำนวน สี่สิบแปด เพลง เช่น เพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่หนึ่ง คือ เพลงแสงเทียน
อ่าเดี๋ยวครูขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในสมัยอยุธยาคำว่ากฎมนเทียนบานนะกฎมนเทียนบานเนี่ยก็คืออ่าจะเป็นแบบพวกระเบียบการปกครองนะในเขตพระราชสำนักนะนักเรียนหรือเขตพระราชวัง จะไม่ใช่ใน แถวนอกพระราชวังแถว เขาเรียกว่าอะไร แถวตามบ้านเราอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะลูก จะเป็นระเบียบการปกครองในราชสำนักนะคะ ในราชวัง ในพระราชฐานอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างในสมัยรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่เจ็ดนะ ที่ท่านทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงไว้สามบทเพลงในวิดีโอเขา จะบอกว่าเป็นเพลงเขมรลอยองค์ไม่ใช่นะลูกจริงๆแล้วมันชื่อเพลงว่าเขมรละอองค์นะคะ ก็จะมีแค่นี้เนาะที่ที่ครูจะอธิบายเพิ่มเติม ต่อไป การบ้านสำหรับชั่วโมงนี้ วิวัฒนาการดนตรีไทย เดี๋ยวครูจะแปะใบงาน นะคะ แปะการบ้านไว้ให้ในเว็บเหมือนเดิม เว็บที่เราส่งงาน เว็บที่เราเช็คชื่อ เว็บที่เราเข้าไปเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะแปะไว้ให้นะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็จะมีแค่นี้เนาะวิวัฒนาการดนตรีไทย ชั่วโมงหน้ามาเจอกันในเรื่องประวัติดนตรีตะวันตก นะ หรือยุคสมัยของดนตรีตะวันตกนั่นแหละนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ